สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ มา รอบนี้มารอบสามลาวนะฮะ สามลาวในใบเดียวนะ ได้อะไรบ้างอะหนึ่งสามอยู่ไหนอ่ะ หกสอง สามสองศูนย์ วินต้องวินต้องวิน สองเก้าศูนย์ วินในนี้
เฮ้ยโยโยขอใช้กระสอบเท่าไหร่เนี่ยกระสอบนี้เท่าไหร่โอ้หกร้อยห้าสิบแก้ว
อะไร
กิโลเนี่ย
ฮะ
สิบห้าโลหกร้อยห้าสิบเก้า
อะไร
สิบกว่า
อ๋อ
ต่อหรือไงห้ากิโล
ห้ากิโลหกร้อย
ก็ของมันนะ
ห้าโล
ห้าโลเหรอวะ
ห้าโลก็ต้องหกร้อย
สองร้อยกว่าบาทสองร้อยนิดนิด ถุงนี่ นิ่ม
ห้าโล
ตายลูกขาด
พ่อมันได้ด่างขับอยู่ตอนนั้นนะ
พ่อมันด้วย โลกแม่งตลาด แต่ไม่ให้เข้าบ้านเนี่ยอยู่น้องสาวได้อีกที คน ลูกสาวสองคนลูกชายคนหนึ่ง
โอ้พริกลูกสาวมันน้องนอนอ้วนอย่างนี้นะ
โอ้ คนสวยอ่ะมันแบบไอ้ตัวดำมันอ้วนไปแล้ว
เหรอ
คนตัวเล็กตัวดำอ้วนตัวตัวเล็ก ปล่อยตัวแล้วอ้วนแปลกนะ
เออ เราได้คนงานกูเห็นแล้วนะ
เขาได้คนงานเป็นมันมีสองอย่างคนงานไปปั้มมัน เด็กๆนะ คนงานผู้หญิงที่อยู่บ้านเดียวกันก็เรียบร้อย พ่อไม่เอาลูกมาเอาเอง
ก็เหมือนร้านสวัสดีป่ะวะ
เหมือนแค่หลายที่เหี้ย
ร้านสวัสดีเหมือนกันไหม
กูว่าเกือบทุกที่ที่แบบว่ามีคนงานอยู่ในบ้านเดียวกันไอ้เหี้ยคนในบ้านแล้วต้องมีสักหนึ่งคนเนี่ย ส่วนใหญ่นะถ้าหน้าตาดีด้วยนะถ้าขี้เหร่ก็โอเคอยู่ไม่จะปลอดภัยไหม เผื่อว่าไอ้เหี้ยพ่อก็เข้าลูกก็เข้าเจอกันอีก
โอ้หกร้อยนะห้าโล
หกร้อยสิบห้าบาทด้วยตอนนั้นกูซื้อหกร้อยมันขึ้นไปอีกสิบห้าบาท กูใช้บาทคนจนอยู่
อ๋อ
แต่ที่นี่ไม่ได้
เออ
ไม่รู้ว่ากูคงถ้าลงทะเบียนเขาหน้ากูไม่ได้แล้วหรอกเพราะกูมีประกันสังคมแล้วมันจะเช็คได้แล้ว ตอนนั้นเช็คกูไม่ได้กูไม่มีประกันสังคมไม่มีอะไรเลยแต่ตอนนี้กู
ใช่
สี่สอง
มีแล้ว ให้เอาเสร็จกูคงไม่รับแล้ว ถ้ามันต่อไปอัตโนมัติก็โอเคอยู่ เพราะกูต่อให้เองตัดสิทธิ์ก็ตัดไปไม่ว่ากัน แต่ยังทวงสิทธิ์ย้อนหลังไม่ได้นะ
อ้วกอ้วก
ไม่เอา ไอ้
จ่ายอ้วก
ยวกเลย ย้อนหลังนี่เหี้ยเงินหมื่นก็อดไอ้นู่นก็
คือน้ำท่วมไหม
ไม่ท่วมหรอกไอ้เหี้ยแต่ฝนลมแรงอยู่
อ่ะ
มาเป็นลูกเป็นลูกนะแต่ดีฝนไม่แรงแต่ฝนแรงๆก็เอาเรื่อง กูกลัวต้นที่เนี่ยล้มกันเลย
เออ
วันฝน
มันมันทนแล้วนะ มันทนแล้วนะมันทนแล้วนะ เนี่ยไปหมดเลยลงนู้นมันโดนหมดเลย เนี่ยมันทนแล้วไง เนี่ยจะลงลงนี่แหละ กลางคืนนี่แหละมันก็ค้ำนี่แหละมันก็ค้ำแหละ ไม่แน่บางทีเป็นร่างใหญ่ก็พูดมึงกันนะ แรงความแรงของมันน่ะ ไปหมดเลย เนี่ยคือต้องเหอโดนด้วยเนี่ย นอกจากว่ามันปะทะสายไฟถ้าไม่ขาดอ่ะ
ไปตามใบนะทุกคนไม่ต้องพูดอะไรเยอะ ใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม อือฮะประมาณนี้ อ่ะนะฮะ ชอบตามไม่ชอบผ่านเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะทุกคน วันนี้ดาวปิดไหมดูก่อนนะ ถ้าดาวปิดก็จะได้ไม่ลงให้นะ ถ้าถ้าไม่ดาวปิดก็จะได้ลงแป๊บนึงดาวปิดไหม ปิดอะไรบ้าง จีนบาจีนห่างไต้หวันเกาหลีสิงคโปร์อินเดียอียิปต์รัสเซียแล้วก็เยอรมันโอเคจบ อ่ะขอให้โชคดีนะฮะ